กลางไซต์ก่อสร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงเครื่องจักร มีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังทำงานแบกอิฐอย่างเหน็ดเหนื่อย ไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กคนนั้นมีความลับที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการ จนกระทั่งเศรษฐีผู้มั่งคั่งเดินผ่านมาพบเข้าโดยบังเอิญ เพียงแค่สายตาแรกที่สบกัน หัวใจของเขาก็เต้นแรงผิดปกติราวกับมีบางสิ่งกำลังเรียกหา ใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นนั้น กลับคล้ายภาพสะท้อนในอดีตที่เขาไม่อาจลืมเลือน ความจริงที่ซ่อนเร้นกำลังจะถูกเปิดเผยทีละน้อย และเมื่อมันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ชีวิตของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับ ความเจ็บปวดและการเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เศรษฐีใหญ่จะทำอย่างไร เมื่อเขาพบว่าคนงานตัวน้อยตรงหน้า คือสายเลือดแท้จริงของตัวเองเศรษฐีใหญ่เดินเข้าสู่ไซต์ก่อสร้าง เสียงเหล็กกระทบกันดังสนั่น กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ เหงื่อไหลซึมบนหน้าผากของคนงานทุกคน สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆ ทันใดนั้นเขาก็สะดุดตากับเด็กชายคนหนึ่ง เด็กน้อยตัวเล็กเสื้อผ้าเก่าและเต็มไปด้วยฝุ่น มือเล็กๆกำลังยกอิฐก้อนหนักด้วยแรงทั้งหมดที่มี เศรษฐีหยุดก้าวเท้า หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ เสียงรอบข้างเริ่มเงียบลงในหูของเขา มีเพียงภาพเด็กชายตรงหน้าเท่านั้นที่เด่นชัด แววตาของเด็กชายเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ริมฝีปากแห้งแตก แต่ยังคงพยายามทำงานอย่างไม่ย่อท้อ เศรษฐีจ้องมองไม่สามารถละสายตาได้ ทันใดนั้น ลมหายใจของเขาสะดุด ดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกฟ้าผ่า ใบหน้าของเด็กชาย เหมือนภาพสะท้อนในวัยเยาว์ของตัวเขาเอง ความจริงที่ไม่เคยคาดคิดเริ่มคืบคลานเข้ามา เสียงในหัวดังไม่หยุด นี่คือใคร ทำไมช่างเหมือนสายเลือดเดียวกันขนาดนี้ ร่างกายของเศรษฐีสั่นไหว เขาไม่อาจก้าวขาไปข้างหน้าได้อีก ความทรงจำเก่าๆแวบเข้ามาในใจ ภาพใบหน้าของหญิงสาวเมื่อหลายปีก่อน สายตาของเขาเริ่มพร่าเลือน เสียงหัวใจเต้นดังในอก ความจริงที่กดดันค่อยๆเผยตัวชัดขึ้นทุกวินาที และความรู้สึกบางอย่างที่เขาพยายามหลบหนีมาตลอดภาพหญิงสาวคนนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ รอยยิ้มอ่อนโยน เสียงหัวเราะที่เขาไม่เคยลืม และวันที่เธอจากไปโดยไม่เคยหวนกลับมา เศรษฐีหายใจถี่ ฝุ่นรอบกายเหมือนหนาขึ้น แสงแดดที่แผดเผากลางไซต์ก่อสร้างกลับเย็นเยียบในอกของเขา ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เด็กชายเงยหน้าขึ้น เหงื่อหยดลงบนพื้นดินเป็นรอยชื้น ดวงตาที่มองขึ้นมานั้น เต็มไปด้วยความไร้เดียงสาและเศร้าเกินวัย หัวใจของเศรษฐีเหมือนถูกบีบรัด ความทรงจำผสมกับความจริงตรงหน้า เขาเริ่มเข้าใจ สายเลือดที่แท้จริงไม่สามารถปฏิเสธได้ เสียงหัวหน้าคนงานตะโกนเรียกเด็กชาย เสียงนั้นดังก้องสะท้อนอยู่ในอกของเศรษฐี แต่เขาไม่ได้ยินชัดเจน เหมือนเสียงทั้งหมดถูกกลบด้วยความจริงที่กำลังเปิดเผย เศรษฐีกำหมัดแน่น นิ้วมือเย็นเฉียบจนสั่น เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ สายตาไม่อาจละไปจากใบหน้าเล็กๆตรงหน้า ดวงตาของทั้งคู่สบกัน หนึ่งคู่เต็มไปด้วยคำถาม อีกหนึ่งคู่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ช่วงเวลานั้นยาวนานเกินกว่าจะวัดด้วยเวลา ลมแรงพัดฝุ่นให้ฟุ้งตลบ เศรษฐีหลับตาแน่น และเมื่อเปิดออกอีกครั้ง ความจริงทั้งหมดเหมือนพุ่งเข้ามาชนจนแทบยืนไม่ไหว ร่างกายเขาสั่นสะท้าน น้ำเสียงสั่นเครือดังหลุดออกมา คำที่เขาไม่กล้าเอื้อนเอ่ยมานานปีกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองไปตลอดกาลริมฝีปากของเศรษฐีขยับช้าๆ เสียงที่ออกมาเบาจนแทบเป็นเพียงลมหายใจ แต่กลับสะท้อนก้องชัดในใจเขาเอง คำว่า ลูก เด็กชายชะงัก มือที่กำลังยกอิฐหยุดค้าง ดวงตากระพริบถี่ราวกับไม่เข้าใจ เขาได้ยินหรือไม่หรือเป็นเพียงภาพลวงตา เศรษฐีก้าวเข้าไปใกล้อีก แววตาเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด เขามองเห็นชัด โครงหน้าที่ละม้ายตนเองทุกส่วน รอยคิ้วริมฝีปากแม้กระทั่งแววตา หัวใจเขาแทบหลุดออกมา ร่างกายหนักอึ้งเหมือนมีพันธนาการ ความทรงจำในอดีตพุ่งย้อนกลับ คืนวันที่เขาปฏิเสธความรัก คืนวันที่เขาเลือกเดินหนี และผลของการกระทำนั้นกำลังยืนอยู่เบื้องหน้า เด็กชายหายใจแรง เสียงดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบของไซต์งาน เหงื่อไหลผ่านแก้มเล็กๆจนหยดลงพื้น เขามองเศรษฐีอย่างลังเล ความกลัวผสมกับความสงสัยในสายตานั้น เสียงเครื่องจักรหนักหยุดหมุนราวกับโชคชะตากำหนด คนงานรอบข้างค่อยๆหันมามอง แต่เศรษฐีไม่สนใจใครอีกแล้ว สายตาเขาจดจ่อเพียงเด็กตรงหน้า มือใหญ่สั่นไหว เขายกขึ้นช้าๆราวกับจะเอื้อมไปสัมผัส แต่หยุดกลางอากาศ เพราะความรู้สึกผิดที่กดทับมานานเกินไปทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะก้าวข้ามเส้นนั้น ความเงียบยาวนานชวนอึดอัด ดวงตาของทั้งคู่ยังคงเชื่อมกันแน่น เศรษฐีเหมือนกำลังจมอยู่ในวังวนของอารมณ์ และในวินาทีนั้นเอง เสียงเรียกดังแทรกเข้ามาจากด้านหลัง เสียงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีกเสียงนั้นดังชัดเจน อบอุ่นแต่แฝงไปด้วยบาดแผลในใจ ลูกมานี่เร็ว เด็กชายหันไปตามเสียง ร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งค่อยๆปรากฏ ใบหน้าโทรมอิดโรยจากการทำงานหนัก แต่แววตายังคงคมชัดเต็มไปด้วยความอดทน เศรษฐีเหมือนถูกโลกหยุดหมุนอีกครั้ง ดวงตาของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง ร่างกายเย็นเฉียบ เพราะเขารู้จักผู้หญิงคนนั้นดี ภาพในอดีตแวบเข้ามา คืนที่ฝนตกหนัก คำพูดสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้กับเธอ เราคงไปด้วยกันไม่ได้ และนับจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยเห็นเธออีกเลย จนกระทั่งวันนี้ เธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้า ข้างกายมีเด็กชายผู้ที่เขาไม่กล้าเอ่ยคำว่าลูกอย่างเต็มเสียง หัวใจของเขาสั่นสะท้าน ฝีเท้าก้าวไม่ออก โลกทั้งใบเหมือนแคบลงเหลือเพียงสองภาพตรงหน้า หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเขาเคยรัก และเด็กชายที่คือสายเลือดแท้จริงของเขา เสียงเครื่องจักรกลับมาดังอีกครั้ง ค้อนกระแทกเหล็กเสียงปูนเทก้องกังวาน แต่ในหูของเขามีเพียงความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังระรัว หญิงสาวมองเศรษฐีด้วยสายตาเรียบเฉย ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีน้ำตา มีเพียงความแข็งแกร่งที่เธอสั่งสมมาจากวันเวลาที่เขาทอดทิ้ง เด็กชายขยับเข้าไปเกาะแขนแม่แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เศรษฐีมองภาพนั้นจนมือที่สั่นอยู่อย่างควบคุมไม่อยู่ เหมือนกำลังจะสูญเสียบางสิ่งไปตลอดกาล ริมฝีปากเขาเผยอออก เสียงสั่นเครือเอื้อนเอ่ย เธอแล้วนี่คือลูกของเราใช่หรือไม่ คำถามนั้นหล่นกลางอากาศ หนักอึ้งราวกับกดทับทั้งไซต์งานไว้ หญิงสาวก้าวออกมาหนึ่งก้าว แววตาที่สั่นสะเทือนหัวใจเขา พร้อมกับคำตอบที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนหญิงสาวยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาคมกริบเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในใจของเศรษฐี ริมฝีปากสั่นไหวเล็กน้อยก่อนเปล่งเสียงที่ชัดเจน ใช่เด็กคนนี้คือลูกของคุณ เสียงนั้นก้องสะท้อนทั่วไซต์ก่อสร้าง เศรษฐีเหมือนถูกฟ้าผ่า ลมหายใจขาดห้วง หัวใจหนักอึ้งจนแทบล้มลงตรงนั้น ดวงตาเขาเบิกกว้าง ภาพทุกภาพในอดีตถาโถมเข้ามา รอยยิ้มของหญิงสาว คืนวันที่เต็มไปด้วยความหวัง และวันที่เขาหันหลังเดินจากไป เด็กชายมองสลับระหว่างแม่กับเศรษฐี แววตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนแปลกหน้าตรงหน้าถึงตัวสั่น และทำไมแม่ถึงเอ่ยคำพูดที่ฟังดูหนักหนาสาหัส เศรษฐีก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว มือใหญ่ยกขึ้นกุมหน้าอก เสียงหัวใจเต้นดังรัวเหมือนจะทะลุออกมา เขาพูดอะไรไม่ออก คำสารภาพของหญิงสาวเหมือนตัดขาเขาให้ทรุดลงกับพื้น หญิงสาวสูดลมหายใจลึก เธอเอื้อมมือมากอดลูกชายแน่น แววตาที่ส่งมายังเศรษฐีเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หลายปีที่ผ่านมาฉันเลี้ยงเขาคนเดียวโดยไม่มีคุณ ความเงียบปกคลุมทั่วไซต์งาน แม้เสียงเหล็กเสียงปูนยังดังอยู่ แต่ในใจของเศรษฐี มันกลับกลายเป็นเสียงที่ไกลออกไปทุกที เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นระริก เขาอยากจะเอื้อมมือไปหาเด็กชาย อยากจะเรียกคำว่า ลูก ให้ดังชัด แต่กลับถูกหยุดด้วยสายตาแข็งกร้าวของหญิงสาว บรรยากาศรอบกายเต็มไปด้วยแรงกดดัน ลมพัดแรงฝุ่นลอยคลุ้ง แสงแดดสาดกระทบเงาของทั้งสามคน ราวกับโลกกำลังบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เศรษฐีคุกเข่าลง เสียงสั่นเครือหลุดออกมา ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขาอีก โปรดให้ฉันได้ทำสิ่งที่ควรทำในฐานะพ่อ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่นาน สายตาคมกริบของเธอจ้องตรงไปยังเศรษฐีที่คุกเข่า ริมฝีปากบีบแน่น แววตาสั่นสะท้อนความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใน เธอสูดลมหายใจยาว เสียงสั่นเครือดังออกมาช้าๆ พ่ออย่างนั้นหรือ หลายปีที่ผ่านมาตอนที่ฉันร้องให้ขอความช่วยเหลือคุณอยู่ที่ไหน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางหัวใจ เศรษฐีตัวสั่น เขาก้มหน้าลงต่ำจนแทบจะโรพื้น ดวงตาแดงก่ำจนหยดน้ำตาไหลอาบแก้ม เด็กชายเงยหน้ามองแม่ จากนั้นก็หันไปมองชายที่คุกเข่า เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงแต่ความเงียบที่กดทับทำให้หัวใจดวงน้อยสั่นไหว เศรษฐีรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เสียงสั่นพร่าหลุดออกมา ฉันทำผิด ฉันทิ้งเธอและฉันทิ้งลูก ฉันยอมรับทุกอย่าง ขอเพียงให้ฉันได้โอกาสสักครั้งได้อยู่เคียงข้างเขา หญิงสาวกัดฟันแน่น น้ำตาคลอเต็มดวงตาแต่เธอฝืนไม่ให้ไหลออกมา เธอกอดลูกชายแน่นขึ้นราวกับจะปกป้องจากสิ่งตรงหน้า ตอนที่ฉันเจ็บปวดคุณไม่เคยอยู่ ตอนที่ลูกหิวคุณไม่เคยรับรู้ แล้วตอนนี้คุณจะกลับมา เพียงแค่คำว่า โอกาส งั้นหรือ เศรษฐีตัวแข็งทื่อ หัวใจเหมือนถูกบดจนแหลก เสียงรอบข้างหายไปสิ้น เหลือเพียงคำตัดสินจากหญิงสาวตรงหน้า เด็กชายหันไปมองแม่อีกครั้ง ริมฝีปากเล็กๆขยับช้าๆ ถามด้วยเสียงแผ่วเบา แม่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร คำถามนั้นทำให้เศรษฐีแทบหยุดหายใจ ทุกสายตาในไซต์งานจับจ้อง ความจริงกำลังถูกกดดันให้หลุดออกมาอย่างเลี่ยงไม่ได้หญิงสาวสะอึกไปเมื่อได้ยินคำถามจากลูกชาย หัวใจเธอเต้นแรงร่างกายสั่นไหว ดวงตาที่พยายามแข็งแกร่งมาตลอดเริ่มสั่นคลอน เธอก้มลงมองลูกน้อย มือสั่นที่กอดไหล่เล็กๆแน่นขึ้น ริมฝีปากเม้มจนเลือดซึม เสียงที่หลุดออกมาเบาแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักมหาศาล เขาคือพ่อแท้ๆของลูก เด็กชายเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด โลกทั้งใบของเขาเหมือนหยุดหมุน เขามองเศรษฐีสลับกับแม่ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดความจริงถึงหนักหนาเช่นนี้ เศรษฐีตัวสั่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขายื่นมือไปข้างหน้า แต่หยุดค้างกลางอากาศเพราะกลัวว่าลูกจะปฏิเสธ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด เสียงเครื่องจักรดังสนั่นอีกครั้ง แต่กลับไม่สามารถกลบความเงียบระหว่างสามคนได้ ความเงียบที่อัดแน่นไปด้วยคำถาม และคำตอบที่ไม่มีใครอยากได้ยิน หญิงสาวเอื้อมมือปัดหยดน้ำตาออกจากแก้มลูก เธอหันกลับไปมองเศรษฐีตรงๆ สายตาเต็มไปด้วยความแข็งกร้าวปนเจ็บปวด พ่ออย่างนั้นหรือแล้วพ่อที่ไหนกันที่ไม่เคยอยู่ในวันที่ลูกต้องการที่สุด คำพูดนั้นทิ่มแทงหัวใจเศรษฐี เขาทรุดลงกับพื้นเต็มแรง น้ำตาไหลพราก เสียงสั่นเครือดังออกมาไม่หยุด ฉันผิด ฉันโง่เขลา ฉันทิ้งทุกอย่างไปเพราะความกลัว แต่วันนี้ขอให้ฉันได้แก้ไขแม้เพียงเศษเสี้ยว เด็กชายก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สายตายังเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือควรปฏิเสธ หัวใจเล็กๆกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน คนงานรอบข้างที่ยืนดูเหตุการณ์เงียบสนิท ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งราวกับท้องฟ้ากำลังจะถล่มลงมา และในวินาทีนั้นเอง หญิงสาวตัดสินใจพูดประโยคหนึ่ง เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคงเกินกว่าที่ใครจะปฏิเสธได้ ถ้าคุณอยากพิสูจน์ความเป็นพ่อ คุณต้องเริ่มจากการทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คำพูดของหญิงสาวเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของเศรษฐี เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นแต่ยังคงมองตรงไปที่เธอ บอกมา ฉันจะทำทุกอย่าง หญิงสาวกอดลูกชายแน่นขึ้น เธอสูดลมหายใจลึกราวกับตัดสินใจครั้งใหญ่ เสียงที่เปล่งออกมาชัดเจนหนักแน่น คุณต้องยอมปล่อยวางทุกสิ่ง เงินทองอำนาจและชีวิตหรูหราที่คุณภาคภูมิใจ แล้วลงมาสัมผัสความจริงที่ฉันและลูกเผชิญมาตลอด คนงานที่ยืนดูพากันซุบซิบ แต่ไม่มีใครกล้าแทรก บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงลมพัด เศรษฐีตัวแข็งที่ราวกับหินถ่วงบนบ่าหนักขึ้นทุกวินาที หญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้ สายตาเธอแข็งกร้าว ถ้าคุณอยากเรียกเขาว่าลูก คุณต้องเริ่มจากการยืนตรงนี้ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐี แต่ในฐานะคนงานคนหนึ่ง เด็กชายเงยหน้ามองแม่ด้วยความตกใจ แววตาที่หันไปทางเศรษฐีเต็มไปด้วยความสงสัย เขาไม่รู้ว่าผู้ชายตรงหน้าจะกล้าทำตามหรือไม่ เศรษฐีก้มลงมองมือของตนเอง มือที่เคยถือแต่ปากกาเซ็นเช็คควบคุมบริษัทพันล้าน วันนี้กลับถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับก้อนอิฐและเหล็กเส้นที่อยู่ตรงหน้า เขาสูดลมหายใจลึก ยกสายตาขึ้นสบตากับหญิงสาว ถ้าสิ่งนี้จะทำให้ฉันได้เป็นพ่อจริงๆของเขา ฉันยอม คำตอบนั้นทำให้รอบข้างเงียบกริบ หญิงสาวชะงักไปเล็กน้อย เธอไม่คิดว่าเขาจะตอบรับโดยไม่ลังเล เด็กชายก้าวถอยหลังอีกครั้งดวงตากลมโตเบิกกว้าง ภาพเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่กำลังยินดีทิ้งทุกสิ่งเพื่อโอกาสเพียงครั้งเดียว หญิงสาวมองเขานิ่ง แล้วเอ่ยต่อด้วยเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ถ้าเช่นนั้นฉันจะให้คุณเริ่มพิสูจน์ตั้งแต่วันนี้ รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงเครื่องจักรและค้อนเหล็กดังสะท้อนก้องทั่วไซต์ก่อสร้าง แต่ครั้งนี้มีชายคนหนึ่งที่ทุกคนจับตามอง เศรษฐีใหญ่ที่เคยสวมสูทหรู บัดนี้เปลี่ยนมาใส่เสื้อเก่าและกางเกงยีนซีด มือที่เคยสะอาดและอ่อนนุ่ม กลับเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและฝุ่นดิน เขาก้มลงยกอิฐก้อนแรก ร่างกายสั่นเทาเพราะไม่เคยทำงานเช่นนี้มาก่อน เหงื่อไหลอาบหน้าอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงแต่ดวงตายังคงมุ่งมั่น เด็กชายยืนมองอยู่ไม่ไกล แววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและตื่นตะลึง นี่หรือคือชายผู้ที่แม่บอกว่าเป็นพ่อ ผู้ชายที่ยอมลดศักดิ์ศรีลงมาอยู่ในดินฝุ่นเช่นเดียวกับตน หญิงสาวยืนเฝ้ามองเงียบๆ ในใจเธอสั่นไหวแต่เธอไม่แสดงออก เธออยากเห็นว่าผู้ชายที่ครั้งหนึ่งทิ้งเธอไป จะสามารถอดทนและยืนหยัดได้จริงหรือไม่ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เศรษฐีทรุดตัวลงกับพื้น หายใจแรงเหมือนจะขาดใจ มือที่เต็มไปด้วยแผลแตกสั่นไหวจนแทบยกไม่ขึ้น แต่เขาไม่ยอมล้มเลิก เขาเงยหน้ามองไปที่เด็กชาย แววตาที่เชื่อมกันในเสี้ยววินาทีนั้นทำให้เขามีพลังลุกขึ้นอีกครั้ง เด็กชายเห็นเช่นนั้น หัวใจเล็กๆเต้นแรงจนแทบระเบิด ความสับสนค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน เขากำลังเห็นภาพของพ่อไม่ใช่เศรษฐี เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า งานทั้งวันจบลง เศรษฐีแทบหมดแรง แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ในดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งการไถ่โทษ หญิงสาวก้าวเข้ามาช้าๆ เธอมองหน้าเขาอย่างเงียบงัน ในใจยังคงมีรอยแผลแต่ก็เริ่มเห็นประกายบางอย่างที่เปลี่ยนไป เด็กชายวิ่งเข้ามาเกาะแขนแม่ แล้วหันไปมองเศรษฐี ริมฝีปากเล็กๆสั่นเล็กน้อย ก่อนเอ่ยคำที่ทำให้ผู้เป็นพ่อแทบทรุดลงร้องไห้ ถ้าคุณเป็นพ่อจริงๆ ผมอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ต่อไป เศรษฐีทรุดเข่าลงน้ำตาไหลพราก เขาเอื้อมมือไปจับมือเล็กๆอย่างระมัดระวัง ครั้งนี้ไม่มีการปฏิเสธ ไม่มีการหนี มีเพียงสัญญาที่จะอยู่เคียงข้างในฐานะพ่อ หญิงสาวมองภาพตรงหน้า น้ำตาที่เธอเก็บซ่อนมานานหลั่งออกมาเงียบๆ เธอไม่ได้พูดอะไร แต่ในดวงตานั้นเริ่มมีความอ่อนโยนที่กลับคืนมา ใต้ท้องฟ้าที่ค่อยๆมืดลง สามชีวิตยืนอยู่ท่ามกลางไซต์ก่อสร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเหล็ก แต่ในหัวใจของพวกเขา กลับเริ่มก่อร่างบางสิ่งใหม่ขึ้นมา บางสิ่งที่แข็งแรงยิ่งกว่าปูนและเหล็กใดๆ ความสัมพันธ์ของสายเลือดที่ไม่อาจตัดขาดได้